สรุปมาตรการเที่ยวเมืองรองครับหรือมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศสำหรับบุคคลธรรมดา มีอะไรแบบไหนพี่หนอมสรุปให้ในคลิปนี้ครับอันดับแรกนะครับตัวนี้เรียกว่าค่าลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับให้สำหรับคนที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือว่าคณะบุคคลครับก็คือคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยครับใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ โดยมีวงเงินสูงสุดนะครับลดหย่อนได้ 15,000 บาท ซึ่งเป็นค่าลดหย่อนนะย้ำอีกทีไม่ใช่ลดภาษีได้ 15,000 จะลดได้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอัตราภาษีที่เราเสียนะครับ โดยค่าใช้จ่ายที่จะมาลดหย่อนได้นะครับต้องเป็นตามนี้ครับ ตัวแรกคือค่าบริการที่จ่ายกับผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวครับ ตัวต่อมาคือค่าที่พักในโรงแรมต้องเป็นโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยการโรงแรมด้วยนะครับ แล้วก็ 3 คือค่าที่พักโฮมสเตย์ไทยครับ แล้วก็สุดท้ายค่าที่พักสำหรับสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม อันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอกฎหมายอัปเดตอีกที แต่น่าจะให้สำหรับคนที่พักทั่วไปที่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมคือต้องอยู่ในจังหวัดที่เรียกว่าเมืองรองจำนวน 55 จังหวัดครับ ซึ่งเมืองรองมีอะไรบ้าง list ตามนี้ดูไปเลยฮะ โจทย์สำคัญของเรื่องนี้ที่หลายคนอาจจะพลาดนะครับท่องเที่ยวเมืองรองแล้วยังไม่พอครับสิ่งที่ต้องระวังให้ดีเลยคือเอกสารที่ใช้ลดหย่อนภาษีครับเอกสารครั้งนี้ครับสำคัญมากๆนะครับตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะครับต้องเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแต่ไม่ใช่แบบกระดาษครับต้องเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-tax invoice ครับหรือถ้าเกิดเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับต้องเป็นใบเสร็จรับเงินแบบ e-receipt ครับไม่ใช่ใบเสร็จรับเงินแบบกระดาษตรงนี้ระวังไว้ท่องให้ดีนะครับจะใช้สิทธิ์ได้ต้องใช้ e-tax invoice หรือ e-receipt เท่านั้นตามกฎหมายกำหนดไม่งั้นลดหย่อนไม่ได้นะจ๊ะ